โอ้โห
มาเลย
เอา
หัวแตกเมื่อเพื่อน
ไปต้องไหวมาแล้วสู้
อย่าขยมแล้วคนละฟังคนละฟังเริ่มต้นดู
เดี๋ยวนะคุณคนละแบบนะบอกว่าคนละฝั่งไอ้ฟอนคนละฝั่งที่เรา
อุ้ยอุ้ยอย่า
ไปคนละฝั่งไง
โชว์โชว์
เจอกูแน่แล้วมึงไงอ่ะ
เอาอยู่คนละฝั่งสิอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย
อย่าหย่มอย่าหย่มอย่าหย่มอย่า